สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนมื้อนี้ มาอัปเดตให้เบิ่ง ว่า สองเดือนทำไมลงคลิป ต้นไม้เฮาใหญ่ไปถึงไหนล่ะค่ะ บักม่วงก็เป็นหน่วยแล้วค่ะพี่น้อง แก้วขมิ้นค่ะ ม่วงกำลังเป็นหน่วย ไม่ค่อยดกหรอกค่ะปีนี้เพราะว่ามัน มันดกอยู่หน่อยๆแต่ว่ามันโลนทิ้งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ม่วงแก้วขมิ้นค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ ปลูกได้สองปีนี่ค่ะ สองปีค่ะพี่น้อง กำลังใหญ่ค่ะกำลังแซ่บ ปลูกไว้น้ำ ห้องหัวดีเฮา ต้นบักนาวห่วงหัวดี ต้นบักม่วงค่ะพี่น้องอยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้อง บอกค่ะ มาเด้อใครอยากบักม่วง มีหอดผักแป้น กล้วย หน้าแล้งสวนเฮาบ่ค่อยอันนี้หรอกค่ะ ใบไม้เขาจะร่วงหล่น พัดใบไม้ค่ะ มีแต่ลำต้นค่ะ หน้าแล้งอิหยังก็แห้งแล้งเหมือนเนาะพี่น้อง ต้นห่วงหัวดีเฮากะ ใหญ่ ใหญ่อยู่แต่ว่ากะ บ่ปานใดค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องมากินบักม่วงจ้า มะม่วง แก้วขมิ้น ดกบ่ค่ะ บักม่วงค่ะบักม่วง <laughs> ปลูกได้สองปีพี่น้อง สองปีได้กินหน่วยค่ะพี่น้อง ดกอยู่ มันหันเป็นสองหุ่นเนาะค่ะนี่หุ่นหนึ่ง หุ่นหลัง ค่ะ ของเน่ากระดกค่ะพี่น้อง ของเน่ารุ่นนี้กระดกค่ะพี่น้อง ของเน่า เน่าก็บงม่วงหุ่นค่ะ มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศปลูกไว้น้ำต้นห่วงหัวลีค่ะพี่น้อง ไม้ห่วงหัวลีปลูกเพื่อการส่งออกค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ปลูกไม้ยืนต้น เราก็มาปลูกมะเขือเทศใส่กระถาง มัดไว้นำต้นฮวงหัวหลีค่ะนี่ มะเขือเทศ นี่บักพริกเฮาค่ะพี่น้อง ได้กินคู่อย่าง พริกกำลังเป็นหน่วย นี่บักเขือเทศเฮาดกดกค่ะ ดกกักซากอยู่ค่ะพี่น้อง เฮาปลูกไว้ในกระถางเด้อค่ะพี่น้อง ติดกับโคนเหงาฮวงหัวหลีค่ะ เห็นบ่ค่ะ กำลังเป็นหน่วยค่ะพี่น้องเอ้ยบักพริกเฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นดอกค่ะ เก้าบาทสิบบาทกับ กว่าสิหาได้เนาะเงินก็แฮ่งหายากค่ะพี่น้อง นี่บักเขือเทศเฮา กำลังเป็นหน่วยดกค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเฮาสิปลูกไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ฮวงหัวหลีเฮา นี่กำลังกาผักชี ชีจีน ชีลาว นี่ หลังบ้านค่ะพี่น้อง นางหวาน มีเฮากำลังเป็นหน่วยค่ะ อันนั้นบักหุ่งฮอลแลนด์ค่ะนะ ต้นไม้เฮาฮวงหัวหลีเฮาก็ใหญ่ค่ะ หุ่งฮอลแลนด์เฮาก็กำลังสุก บักขนุนเฮาใหญ่แล้วเด้พี่น้องกำลังเป็นหน่วยเลยนะ กำลังเป็นหน่วยปีแรกค่ะนี่ มีแต่ป่าไม้ค่ะร่มรื่น ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ปลูกด้วยการส่งออกค่ะ ป่าฮวงหัวลี่เฮาหลังบ้านเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้นางหวานค่ะ นี่บักฮุง บักฮุงอยู่กับต้นฮวงหัวลี่เฮาค่ะ ผักของเฮาก็ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ผักคะน้าค่ะพี่น้อง ผักคะน้าของเฮานี่ เก็บกินหักไว้เรื่อยมันก็แตกออกเรื่อยค่ะพี่น้องเฮาบ่ถอนเหงาค่ะ ปลูกไว้กินค่ะพี่น้องบ่ได้ ขายดอกค่ะ ปลูกไว้นี่นำป่าฮวงหัวลี่เฮาค่ะ ไม้ฮวงหัวลี่ปลูกเพื่อการส่งออกค่ะพี่น้องมีที่ว่างๆปลูกไว้เลยค่ะพี่น้อง ปลูกป่าจั่งใดก็ดีค่ะร่มรื่น บ่ร้อนค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่นำ ป่าไม้บ่มีร้อนค่ะ อากาศดี เห็นบ่ค่ะต้นสร้างล่างอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็ปลูกผักไว้นำร่องกลาง เนาะเป็นแถวนะเป็นแนวค่ะ มะพร้าวเฮาก็มีค่ะ ปลูกผู้ยางค่ะพี่น้องอันนั้นก็เอาไม้ออกแล้วเด้อค่ะ ไม้บ่ได้ค้ำแล้วค่ะ หน้าแล้งมันใบไม้มันโลนค่ะ ผักคะน้าเฮาค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้ขายค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กินเองค่ะ เห็นบ่ค่ะร่มรื่นบ่ค่ะพี่น้อง ร่มรื่นมากค่ะ หลังบ้านเฮาก็ร่มรื่นนะคะเนาะ อันนี้สตอค่ะพี่น้องสตอค่ะพี่น้องนี่ต้นสตอค่ะ ต้นสตอกำลังใหญ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ กำลังใหญ่ค่ะพี่น้องเขาต้องใส่ไม้อยู่ค่ะมันสูง ต้นเขา นั่นก็ต้นละมุดค่ะ ต้นละมุดค่ะ เขาปลูกไว้ ต้นบะกูดค่ะ ป่าห่วงหัวเลียเฮาอยู่ข้างหัวค่ะพี่น้อง ปูนต้น ต้นลำไยค่ะพี่น้อง มันจะเป็นหน่วยไหบอปีนี้ ต้นลำไยค่ะพี่น้องอันนี้หลังบ้านค่ะ ค่ะพี่น้องบักฮุงฮอลแลนด์ค่ะหวานหวานค่ะพี่น้องบักฮุงฮอลแลนด์ต้น ไม้หัวหัวหลีเฮาก็ ปลูกซ้ำกันไว้ค่ะพี่น้อง หัวหัวหลีเฮาเห็นบ่ค่ะ อันนี้ต้นผักติ้วเด้อค่ะพี่น้องต้นผักติ้ว มะละกอฮอลแลนด์เนี่ย เป็นไงค่ะพี่น้องไม้หัวหัวหลี ไม้หัวหัวหลีปลูกเพื่อการส่งออกส่งออกประเทศจีนค่ะพี่น้อง นี่ที่ว่างๆปลูกไว้โลดค่ะ นี่บักขนุนเฮากำลังเป็นหน่วย เป็นหน่วยเดียวค่ะพี่น้องนี่บักขนุนไม้ บักขนุนไม้กำลังเป็นหน่วย คุณค่ะพี่น้องบักม่วง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เมื่อหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ